แนะนำการใช้งานตู้นึ่งติ่มซำนะครับ ตัวนี้จะส่งถึงร้านบิงซูนมหกนะครับ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ครับก็เหมือนเดิมครับ เติมน้ำเนี่ยฝาเปิดได้นะครับ เติมน้ำให้เหนือจากพื้นขึ้นมาประมาณ 2-3 นิ้วได้นะครับ เพราะตัวนี้ทำสูง ด้านหลังนี้เป็นท่อระบายควันระบายความร้อนขึ้น ควรเอาวางห่างจากตัวข้างฝานะครับ แล้วก็มีหัวแก๊สให้เหมือนเดิมนะครับ เป็นหัว KB5 นะครับ ก็จุดไฟรอแล้วก็เปิดแก๊สนะครับ ต่อแก๊สเข้าตรงนี้เป็นหัวเร่งนะครับ หัวตัวที ต่อเข้าตรงนี้ แล้วก็ พอไฟปุ๊บก็เปิดปุ๊บ ตัวนี้ปิดไว้นะครับ ปิดไว้ก็ เวลา อันนี้เป็นตัวปล่อยน้ำทำความสะอาดนะครับ ปล่อยจากรูข้างบนนี้นะครับ ปล่อยจากรูข้างบนนี้ ไหลลงไปทำความสะอาด นะครับ อันนี้ก็ปล่อยทิ้ง นะครับ แก๊สก็ปกตินะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะและขานะครับ ตัวขาตั้งนี้สามารถหมุนปรับได้ทั้งสี่เนี่ยไปอยู่พื้นถ้าพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ หมุนขานะครับ ไม่ต้องหาอะไรมาลองนะครับ หมุนขาเอา เพราะขาทุกตัวนี่ผมใส่เกลียวไว้หมดเลย หมุนต่ำสูงได้เพราะพื้นที่แต่ละบางบ้านมันไม่เท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม มีอะไรก็โทรมาถามนะครับ เบอร์ผมอยู่ตรงนี้ โอเคครับผม